สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดิน วันนี้พามาชมที่ดินนะครับ เป็น 50 วา 2 แปลงติดกันนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยที่ตรงนี้ คราวก่อนก็รีวิวไปแล้วนะครับ ตอนต้นเดือนรีวิวไปแล้ว ตอนนั้นก็ยังเป็น หญ้าคุมรกไปหมดเลยครับ แล้วก็หาหมุดยังไม่เจอ ก็มาขุดหาหมุดแล้วครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุดด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูครับ ที่ดินนะครับ หน้ากว้างประมาณ9เมตร30ได้นะครับ ประมาณ9เมตร30หรือก็ประมาณ20เมตรกว่าๆได้นะครับ หลังแปลงก็เหมือนจะทำจัดสรรอีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ย มันจะเป็นจัดสรรอีกเส้นหนึ่ง นะครับ อันนี้หลังแปลงนะครับ อันนี้ก็ขุดหาหมุดเจอนะครับเนี่ย มาขุดหาหมุดเจอนะครับ สามหมุดทั้งหลังก็เจอหมดเลยนะครับ เจอหมดทั้งสามหมุดเลย ฝั่งนู้นจะเป็นถนนเลียบคลองหกวานะครับ ตรงนั้นนะครับ ที่มีบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือห่างจากแปลงก็ประมาณสัก300กว่าเมตรนะครับ ก็คือเป็นถนนใหญ่นะครับ เป็นถนนหลักนะครับ เป็นถนนเลียบคลองหกวา ตรงนู้นแล้วก็ ขี่เข้ามา ประมาณ300กว่าเมตรนะครับ ก็จะมาถึง หน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินตรงนี้มี2แปลงติดกันนะครับ เสนอขายอยู่ที่แปลงละ 200,000 บาทนะครับ ก็จะดาวสูงหน่อยนะครับ ดาว 50,000 นะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับต่อแปลงนะครับ แล้วก็ผ่อนสัก 2,000 กว่าบาทแล้วกันนะครับ ผ่อนระยะยาวแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ในโครงการตรงนี้แพงมากเลยฮะ โครงการนี้ราคาเดิมอยู่ 300,000 กว่าบาทนะครับ ต่อล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ดิน นำยึดมานะครับ ผ่อนส่งไม่หมดนะครับ ก็ขายในราคาที่ เหลือค้างนะครับ ก็มาทำเอกสารผ่อนต่อได้เลยนะครับ หรือจะ ซื้อสดก็นัดโอนกรมที่ดินได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอกสารก็รอ2 เดือนแล้วก็ นัดโอนกรมที่ดินได้นะครับแวะมาชมก่อน สำหรับที่ดินตรงนี้นะครับ เนี่ยด้านหลังผมก็ขุดหาหมุดเจอนะครับ นี่ ก็เจอด้านหลังนี่เจอทุกหมุดเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็ มีไม่เจอนะครับ ต้องออกรังวัดเพิ่มนะครับ แปลงนี้นะครับ หมุดอยู่ไม่ครบนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวจะต้องออกรังวัดอีก 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็ออกรังวัดเพิ่ม ก็ไม่มีปัญหาครับ ประมาณ 3,000 หน่อยๆนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ อีกสัก2 เดือนก็เดี๋ยวเอกสารพร้อมก็จะไปทำเรื่องออกรังวัดนะครับ ให้กรมที่ดินเขานัดว่า รังวัดเอาหัวหมุดมาใส่เพิ่มเนี่ย ได้วันไหนนะครับ แต่มันหาง่ายครับ เพราะว่าด้านหลังมันมีครบหมดแล้ว มีด้านหน้าที่ขาดไปนะครับ ตรงนั้นขาดไป ก็เดี๋ยวทำการออกรังวัดนะครับ ตรงนี้ก็เจอครับ เอาเสาใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับ เสนอขายอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ แปลงละ 200,000 บาทนะครับ เป็น2โฉนด แปลงละ50 ตารางวานะครับ ติดถนนนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้แล้วกันนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับ ที่ดินก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ผมดูเนี่ยฮะเนี่ยด้านหลังจะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยฮะต่ำกว่าถนนก็สัก 30-40 เซนนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ย น่าจะโดน ขุดขึ้นไปทำถนนสมัยโบราณนะครับเขาจะทำจัดสรรนี่เขาจะขุดดินในแปลงนะครับคือขึ้นไปทำถนนนะครับ มันก็จะต่ำกว่าถนนหน่อยนะครับ ด้านหน้าแต่ข้างหลังนี่คือพื้นที่นาเดิมนะครับ ตรงนี้ครับแต่ก่อนเป็นนานะครับ แล้วก็ด้านหลังแปลงนี้น่าจะทำเป็นจัดสรรหรือไงนะครับ เพราะว่าทำถนนดีมากเลยครับ ตรงนี้นะครับ หลังแปลง ฝากไว้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ